ครับก็จะแชร์เบิ่งก่อนครับว่าอ่า ตัวนี้มันจะเป็นยังไงเนาะครับเนาะ เบิ่งเมล็ดมันสมบูรณ์บ่ ก็เป็นวอลนัทที่เอาไว้โดนแล้วครับพี่น้องครับ บางบางในก็ บ่ค่อยดีครับแต่ก็เสี่ยงเอาครับ เพราะว่าถ้าทุบแตกก็เบิ่งก็บ่น่าจะรู้นะครับลอยน้ำเนี่ยก็ลอยเบิดส่วนนะครับเนี่ย ก็ ลองเสี่ยงเบิ่งแหละครับว่า อ่าตัวใดก็สมบูรณ์ก็ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ นี่ก็จะแช่น้ำไว้ก่อนครับพี่น้องครับ แช่น้ำไว้ก่อนเลย นี่ก็อินทผลัม ตัวลอยๆนี่คือบ่เอาแล้วครับพี่น้องครับนี่น่าจะเสียแล้วครับ ก็ อินทผลัมแช่น้ำไว้สามวัน ครับแช่ไปเลยครับผม ครับส่วน อ่าเม็ดวอลนัทก็ กาไว้อย่างนี้เลยครับ ครับตอนนี้ก็ครบอ่าหนึ่งมื้อแล้วครับ แช่ไปหนึ่งมื้อก็นี่ครับวอลนัทก็ ก็จะมีจมเนี่ยครับ ผมก็จะเปลี่ยนน้ำครับผม แช่ไว้สามคืนครับ แช่ไว้สามคืน สามวันสามคืนนี่ก็อินทผลัมครับ หนึ่งร้อยเม็ด ถูเลยครับผม ล้างให้เกลี้ยงไปเลยครับ ครับเปลี่ยนน้ำทุกมือครับผม เปลี่ยนน้ำทุกวัน
อันน้องมันนี่ซื้อมาห่อละห้าบาทได้มากมันซื้อไปตกเที่ยง บอกว่าเอาแบบเก็บไว้กินกับภาพได้เลย
ครับ ก็จะสังเกตว่า อินทผลัมก็เริ่มจะเม็ดใหญ่ครับ นี่ครับ เม็ดก็จะเริ่มใหญ่กว่าเก่านิดนึงครับ
ไป
แค่หนึ่งวันแล้วนะครับ โอเคครับผมผมก็จะ ใส่น้ำไว้คือเก่าครับ ใส่น้ำไว้คือเก่าครับ
แม่แม่แม่แค่ว่าวันนี้ตั้งอยู่
ครับกระแสไว้เป็นมือที่สองครับพี่น้องครับแล้วก็คอยมาเบิ่งใหม่ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับพี่ๆน้องๆพอดีวะเนาะกล้อง ในมื้อนี้ก็จะพา พี่ๆน้องๆนะครับ มา เพาะวอลนัทครับผมก็หลังจากที่ แช่น้ำไว้ เป็นเวลา สองมือครับสองมือแล้วก็สามมือนี้ครับครบสามมือ ในมือนี้ครับผม นะครับพี่น้องครับ กันน้ำก็จะมีสีแดงหน่อยนึง ครับ เพาะเพาะวอลนัทครับผม ครับสำหรับ สำหรับลูกวอลนัทนะครับ ในการจะเอาไปเพาะนี่ก็แช่ไว้สามมือก็นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ถ้าแตกออกมาแบบนี้นี่จะงอกเร็วครับ ตามที่ผมได้เบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งในศึกษานำ YouTube แน่แล้วก็ ถามหมู่ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับ นี่ครับจะถ้าแตกแบบนี้นี่ จะติดง่ายครับ จะงอกง่าย อันนี้อันนี้บ่ทันงอกครับแยกไว้ก่อน ผมก็จะเช็คนะครับว่า อ่าตัวนี้ก็โอเคครับผมนี่ก็ งอกแล้ว โอ้ตัวนี้ก็แตกแล้วนะครับผมก็จะแยกไว้ครับ อันนี้บ่ทันได้แตกนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็แตกหน่อยนึงครับ ก็เดี๋ยวจะ เฮ็ดให้ส่วนมากตัวที่จมครับก็คือ ตัวที่จมนี่จะน้ำจะเข้าไปได้ครับ ก็จะแตกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนครับ ครับก็จะจะทำการผ่าเนาะครับเนาะ นี่ครับผ่าแล้วก็แง้มออกหน่อยนึงครับเนี่ย บ่ต้องผ่าให้มันโดนหลายครับเอาแค่ว่าแง้มออกก็ใส่ได้ครับผม ผ่าออกหน่อยนึงครับ นะครับ ผ่าให้เพิ่นออกออกง่ายๆครับผม อันนี้ครับ แง้มออกครับแง้มนิดนึง อ่าโอเคครับผม อ่าโอเค ครับ ก็ ก็จะลองปลูกเบิ่งแหละครับพี่น้องครับ ก็ทั้งเบิดก็ นี่ครับมื้อนี้ก็ สิบสาม สิบสามถุงครับสิบสามลูก ก็เบิ่งว่าจะสำเร็จบ่นะครับ ถุงก็จะสำเร็จแล้วครับเจาะรูไว้เรียบร้อย มาลุ้นกันครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับสำหรับวอลนัทครับผมก็ครั้งแรกครับที่ลองเฮ็ดครับ ครั้งแรกเลยที่ลองเฮ็ดครับผม ก็บ่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ลองเพาะไว้ครับ เป็น ต้นไม้ที่มาจากทางอิสราเอลนะครับ ทางยุโรปเพิ่น บ้านเฮาก็บ่ค่อยมีให้เห็นหรอกครับ มีหน่อย อาจจะเป็นคนละอากาศนะครับ หนึ่งสองสามสี่แปดแล้วครับ ข้อบนอดินก็ได้ ดินก็ต่อไปก็จะได้เฮ็ดไว้ใส่เองครับ ผสมกับใบไม้นะครับเศษใบไม้ปุ๋ยคอกครับ รอเครื่องตัดหญ้าครับถ้าได้เครื่องตัดหญ้ามา อ่าก็จะ ตัดหญ้าแล้วก็ เอาหญ้านี่แหละครับเป็นเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักเนาะครับเนาะ ปุ๋ยหมักแล้วก็ใส่ห้วยปุ๋ยคอกครับ หมักไว้สองเดือน แบบแบบ แม่โจครับ เบิ่งใน YouTube ครับผม เพราะว่าอยู่นี่เศษใบไม้ก็ เอาไปทิมยากครับบ่มีที่ให้ที่หน้าคือเพิ่นเนาะครับเนาะ เอาไปทิมให้ทิมหน้าก็บ่ได้เนาะครับเนาะก็เอา ไว้ใส่ประโยชน์น่าจะดีครับ กองไว้เป็นเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักใส่เอง ผมก็ว่าดีอยู่ครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนในการปลูกนะครับ ในการปลูกของเพื่อนก็ ให้วางนอนลงครับพี่น้องครับ วางนอนลงแบบนี้ครับแล้วก็ ให้ ให้ตัวที่แบบนี้นะครับ ให้ขึ้นมาข้างบนครับผม นี่ครับก็วางไว้แบบนี้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้แหละตามที่เบิ้งนะครับ ตามที่ศึกษาเบิ้งตาม คนที่เพิ่นเคยปลูกนะครับ ก็จะวางไว้แบบนี้ครับ นี่ครับเอาที่เป็นรอยแยกนี่ครับพี่น้องครับ ครับโอเคครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ก็ปลูกทั้งหมดสิบสามต้นนี่สำเร็จจากครึ่งหนึ่งก็ถือว่า ผมก็ถือว่า สำเร็จแล้วล่ะครับ สำหรับการเพาะเนาะครับเนาะ ขอให้เกิดจักน้อยครับก็คือพอใจครับผม ขอให้เกิดจักน้อยหนึ่งก็ยังดีครับ ครับก็โหดไปจังซี่แหละครับพอเปียกๆเปียกๆรถครับเพราะว่า เจาะรูไว้แล้วครับ บ่มีปัญหาครับ อ่าโอเคครับ ครับนี่ก็เป็น ที่ปลูกมื้อนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่าสิบสี่ต้นครับพี่น้องครับ สิบสี่เมล็ด ก็จะมาดูกันนะครับว่า จะติดหรือเปล่านะครับ ครับก็สำหรับในมื้อนี้นะครับ โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ อันที่ผมเฮ็ดอยู่นี่อาจจะบ่ถูกถูกต้องทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่เขาเรียกว่าการทดลองนะครับ ทดลองปลูกเบิ่งผิดถูกจังไดกับพี่ๆน้องๆก็ให้คำแนะนำได้ครับพี่น้องครับ ให้คำแนะนำติชมได้ครับแล้วก็ อ่ามีเทคนิคอย่างดีๆนะครับ บอกต่อกันในคอมเมนต์ก็ถือว่าจะดีมากเลยครับผม ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ อยู่ดีมีแห้งก็ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ชะอม ชะอมครับวอลนัทครับตอนนี้